โอ้ย ซื้อเลขก็บ่ถืก วิ่งจนเมื่อย <laughs> โอ้ย เลขวิ่งก็ยังบ่ถืก สองโตก็บ่ถืก สามโตก็บ่ถืก งวดหน้าเอาใหม่เนาะ เอาไปเอามาหน่อยอาจารย์โพดบ่ มันเลยบ่ถืกนี่ฮะ งวดหน้านี่แหละข้อยสิไปเอามาหลายๆ อาจารย์บัดนี้ฮะ เอามาจักสิบอาจารย์นี่มาให้ซุเจ้าเลือกบัดนี้ฮะ อย่าฟ้าวฮ้ายข้อยเด้อ อย่าฟ้าวด่าข้อยเด้อ นำกันไปซะก่อน งวดนี้บ่ถืก งวดหน้าเอาใหม่ เฮ็ดได้ไดซะ งวดนี้ซื้อจนเบิดทุน จนบ่มีฮอดทุนสิซื้อ ขายหมูซะบ่ ซื้องวดหน้า เจ้าเบิ่งดูนี่ คลังหลวงข้อยยังหลาย งวดหน้าสิขายหมูนี่ล่ะ ซื้อเลข ไปซื้อนำกันอีกเด้อ งวดหน้า งวดหน้า